ในสติต่างๆเนี่ยนะเรื่องของสงครามเรื่องอุบัติภัยเนี่ยมีผลโดยตรงกับเรตติ้งความนิยมของตัวผู้นำในยุคนั้นๆคำถามคือถึงตอนนี้มีอุบัติของประเทศไทยเองก็มีอุบัติภัยนะ
ครับ ครับ มีอุบัติภัยทั้งน้ำท่วมและล่าสุดนะฮะเรื่องของรถบัสนักเรียน
ครับ โอ้
เราก็เห็นบทบาทผู้นำ
ใช่
ของคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรใช่ไหม
ครับ
มันทำให้เรื่องการผลสำรวจเรตติ้งดีตอนนี้ใช่ไหม
มีดูแล้วคือ มีผลเลย
มีผล
มีผลอย่างเด่นชัดเลยนะ
ครับ
ก่อนไปรับชมรบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามฐานเศรษฐกิจในทุกแพลตฟอร์มด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากพวกเรา
อุบัติภัย
และสงครามโอ้สงครามนี่หนักมากนะ
และสงคราม
เหลือเชื่อว่าตะวันออกกลางเนี่ยจะมันกลับมาหนักและมีผลต่อทั้งโลกเลยทั้งเรื่องของ
ครับ
geopolitics ทั้งเรื่องของการลงทุนตลาดหุ้นเรื่องทองคำเรื่องน้ำมัน
และ อาจจะเป็นผลต่อการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐ
มีผล
มีผล
ในสติต่างๆเนี่ยนะเรื่องของสงครามเรื่องอุบัติภัยเนี่ยมีผลโดยตรงกับเรตติ้งความนิยมของตัวผู้นำในยุคนั้นๆคำถามคือถึงตอนนี้มีอุบัติของประเทศไทยเองก็มีอุบัติภัยนะ
ครับ ครับ มีอุบัติภัยทั้งน้ำท่วมและล่าสุดนะฮะเรื่องของรถบัสนักเรียน
ครับ โอ้
เราก็เห็นบทบาทผู้นำ
ใช่
ของคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรใช่ไหม
ครับ
มันทำให้เรื่องการผลสำรวจเรตติ้งดีตอนนี้ใช่ไหม
มีดูแล้วคือ มีผลเลย
มีผล
มีผลอย่างเด่นชัดเลยนะ
ฮะ ครับ
ต้องบอกว่าใครบอกว่าอาจจะไม่มีผลไม่เกี่ยวกันเกี่ยวฮะเกี่
โอ้เกี่ยว
นี่
ยวเลย
มันอยู่ที่เรื่องของกระบวนการจัดการและวิธีการจัดการของผู้นำในแต่ละช่วงครับ
อ่า
อาศัยช่วงจังหวะที่สังคมกำลังตั้งคำถามและใช้ศักยภาพในฐานะผู้นำเนี่ยแสดงตนแสดงแนวคิดขึ้นมา
มันอยู่ที่ผู้นำอย่างนี้ด้วยพี่โอเปลี่ยนวาระประจำเป็นวาระนะฮะตอนคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยเดิมนี่จะไปดูเรื่องน้ำท่วม
เรตติ้งเลย
ประตูระบายน้ำการจัดการการน้ำพอเกิดอุบัติภัย
ยกเลิกเลย
ยกเลิกมาที่นั่นเลยมาที่วิภาวดีเลย
นายกกำลังบ่งบอกเรื่องหนึ่งคือเรื่องนี้เรื่องชีวิตของผู้คนสำคัญกว่าอันนี้คะแนนได้เลยครับ
ครับ
เราไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องท่าทีนายกเรื่องโน้นเรื่องนี้ที่ซักถามแล้วมีความรู้สึกอัดอั้นตันใจนะ
ครับ ก็สั่งการบริหารกับกระแสและข้อเท็จจริงเรื่องคำนึงถึงเรื่องอุบัติภัยสำคัญ
ครับ
ใช่
นะฮะ ไม่ใช่แค่คุณอุ๊งอิ๊งผู้นำในอดีตก็ทำใช่ไหมพี่วี
มาดูว่าเรื่องของเรตติ้งคะแนนนิยมเนี่ยอุบัติภัยสงครามหรือว่าเหตุการณ์สำคัญสำคัญส่งผลต่อเรตติ้งคะแนนนิยมของผู้นำมากน้อยแค่ไหนไปดูเคสนี้เลยเคสที่น่าเขาเรียกว่าใหญ่ที่สุดในเรื่องเศรษฐกิจไทย
ครับ เราลำดับเลยนะไอ้นั่นต้มยำกุ้ง
เศรษฐกิจไทยเนี่ยต้องบอกว่าปี 2500 2540 เนี่ย
40
ต้มยำกุ้งเนี่ย
ถ้าเป็น
ยุคของพลเอกชวลิตยงใจยุทธเนี่ย
ครับ
ตอนนั้นนะ
พลเอกชวลิตยงใจยุทธโดดเด่นจากการเป็นผบ.ทบ.
ครับ
และก็มาตั้งพรรคความหวังใหม่ความหวังใหม่อีสานเนี่ยจะสดใสกาวาวเลย
อีสานเขียวจำได้แคมเปญอีสานเขียว
ผมเข้าใจว่า
ใช่ไหม
ตอนที่บิ๊กจิ๋วโดดเด่นเนี่ยตอนเป็นเสทบ นะในการมีส่วนร่วมในการร่าง 66/23 แต่เป็นผบ.ไม่โดดเด่นนะ
ใช่
ต้องบอกว่าเป็นผบ.
ไม่โดดเด่นนะ
ทบ.เนี่ยจปร.1นะบิ๊กจิ๋วจปร.1 จปร .5 ไล่ให้จนต้องลาออกนะ
ไม่โดดเด่นนะ ครับ
ไม่ใช่ลาออกเพราะความอยากลานะแต่จปร.5 ยุค บิ๊กสุ
ยุคบิ๊กสุ
นะให้ออก
น่ะ
เจรจาจีนเลิกให้ที่พักพิงพรรคคอมมิวนิสต์
ครับ
อันนี้คือบทบาทตอนนั้น
ในไทย
ครับ
ร่วมอยู่ behind the scene
นั่นแหละตอน นี้เป็นเสทบ ครับ
ตัดสินใจก่อสงครามเวียดนามเหรอ
ใช่
ตอนนั้นมีส่วน
ตอนนั้นเวียดนามบอกว่าไม่เกิน2 วันจะบุกเข้าไทยเลย
ใช่ไหม
แล้วก็มี behind the scene เนี่ยบิ๊กจิ๋วประสงค์สุนสิริเนี่ย
อ๋อ
ล็อบบี้กับรัฐบาลจีน
มาฝั่งด้านการเมืองนะ
และ พอหลังจากลาออกจากผบ.ทบ.
ครับ
นะ จำได้ไหมลาออกปั๊บมาเป็นรองนายกแป๊บหนึ่ง
แป๊บหนึ่ง
ในรัฐบาลชาติชายและก็รัฐบาลชาติชายมีคนที่ไล่บิ๊กจิ๋วคือใครรู้เปล่า
ใครจะว่าอะไร
ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุง กดดันไปจำได้ไหมฮะ
จำได้
เรื่องสร้อยเพชรจำได้ไหม
อัน นี้ผมจำไม่ได้ผมไม่ได้แก่
ผมจำไม่ได้ครับเพราะผมเป็นนักข่าวรุ่นใหม่อะ
และก็ต้องถูกกดดันเพราะฉะนั้นเก่งในทหารไม่ได้หมายความว่าเก่งทางเมือง
สุดท้ายไป
แต่ population ที่ดีที่สุดคืออีสานเขียวครับ
คือตั้งพรรคความหวังใหม่ครับมอตโต้โลโก้อีสานเขียวคือจับความรู้สึกของคนอีสานได้
ครับ และ
ว่าคนอีสานแบบโอ้โหอดอยากอะไรเนี่ย
เป็นส่วนหนึ่งนะกลับมาเป็นผู้นำ หลายๆคนและเป็นหนึ่งผู้นำมีบทบาทสำคัญไล่พลเอกสุจินดาจปร.5
ใช่
นี่ใช่ไหม บทบาทสำคัญสิ
บทบาทสำคัญ
เจอพอเข้าไปเป็นรัฐบาลเป็นนายกรัฐมนตรีเจอภาวะวิกฤตครับภาวะวิกฤตจน เจอปัญหาเรื่องค่าเงินบาทและ
ครับ
นี่แหละ
เศรษฐกิจตกต่ำมาก
และจุดตกต่ำก็ตอนเกิดวิกฤตต้มยำกุ้งค่าเงินบาทอ่อนนะโอ้โหจาก25
เห็นไหม
บาททะลุไป42 52ลูกโอ้
42
ปี 2539 นะ 3 พฤศจิกายนผมจำได้แม่น
ครับ
3 พฤศจิกายนประกาศลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
ใช่ไหมเอาไม่อยู่
นี่จะครบแล้วนี่
ใช่
จะ 3 พฤศจิ
จากรถแล้ว
นี่
กาแล้วนะ
ไม่สามารถแก้ปัญหาเศรษฐกิจได้ ผู้นำสุดเลยครับ
ครับ
ครับ
บิ๊กจิ๋วเลยกลายเป็นตราบาปของตัวเองในฐานะนายกรัฐมนตรี
และหลังจากนั้นก็กลายเป็นรัฐบาลที่เข้ามาแก้ไขปัญหาเรื่องค่าเงินบาท
โอ้นี่ค่านิยมเนี่ยคะแนนนิยมของรัฐบาลประชาธิปัตย์ที่นำโดยคุณชวนหลีกภัยแล้วก็รัฐมนตรีคลังตอนนั้นคุณธารินนิมมานเหมินโดดเด่นขึ้นมาทันทีเลยว่าเป็นคนเข้ามาฟื้นฟูเศรษฐกิจ
ครับ เป็นยังไม่ถึงฟื้นฟูแต่ไม่ทำให้มันเลวร้ายไปกว่านั้นก่อน
ใช่
ถูกต้อง
แก้ปัญหา
บทบาทเด่นตอนนั้นแก้วิกฤตค่าเงินบาทที่อ่อนตัวในปี
ครับ ครับ
40 ยุคลุงจิ๋ว
ครับ
สร้างความเชื่อมั่นให้นักลงทุน
ครับ
ตอนนั้นมีการปิด 56 ไฟแนนซ์กาลานาวเลยครับแต่กระบวนการจัดการเพื่อให้สถาบันการเงินอยู่ได้และลูกหนี้ไม่เดือดร้อนต้องบอกว่าหมอยาทาลินทำได้ดีครับ
ครับ จุดอ่อนคืออะไร
แต่ถูกมองมือสะอาดไม่ทุจริตนะ
จุดอ่อนนะ
จุดอ่อน
มาเจอปัญหาบริวารเป็นพิษครับ
คือมองว่าคุณชวนสะอาดแต่รัฐมนตรีร่วมรัฐบาลบางคนไม่สะอาด
ใช่
เพราะเป็นพรรคร่วมไง
มาเจอมรสุมเรื่องของที่ดินสปก.จากนโยบายแปลงสปก.ให้กับประชาชน
สปก 4-01เนี่ยเกิดขึ้นก่อนเกิดขึ้นในปี 2538 นะนั่นคือตอนชวนหนึ่ง
38
ถูกต้องถูกต้อง
แต่ว่าตอนเข้ามาแก้วิกฤตนี่ชวนสอง
ต่อมาเจอปรากฏการณ์ชวนสองจำได้ไหม
ครับ
ครับ
ชวนสองเกิดปรากฏการณ์อะไรเข้ามางูเห่าไง
งูเห่าตั้งแต่ตอนเริ่มรัฐบาล
ปัญหาของคุณชวนเข้ามาสามารถที่จะทำให้รัฐบาลชวนใส่ซื่อมือสะอาดแล้วแก้ปัญหาเศรษฐกิจได้
ครับ
ความนิยมในคุณชวนก็มี มาดู
นายกอีกคนหนึ่งที่บอกว่าคะแนนนิยมพุ่งขึ้นส่วนหนึ่งมานอกจากฝีมือตัวเองแล้วเนี่ยมาจากเรื่องภัยพิบัติ
ครับ
ต้องคนนี้แหละฮะ
จากที่ปี 2544 นะครับกุมภา 2544 เนี่ย
ครับ
ได้248 เสียงนะ
ไทยรักไทย
พอปีกุมภาปี 2548 เนี่ยนะได้
โอ้
377 และคะแนนเนี่ย377
377 เสียงครับ
เสียงคะแนนเนี่ยนะคะแนนปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยเท่าไหร่รู้ว่า 18.9 ล้านเสียง
เยอะมากนะ
popular ที่สุดดู
ครับ
นี่
นี่ก้าวไกลยังไม่ถึงขนาดนี้นะ
ไม่ถึง
พี่วีดูแดงทั้งแผ่นดินเลยนะนั่นน่ะ
เพราะมันมีเหตุการณ์เนี่ยฮะเมื่อรอยต่อระหว่าง 26 ธันวากับ 27 ธันวาปี 2547 เกิดเหตุการณ์สึนามิตอนนั้นมีผู้คนเสียชีวิตไป
ครับ นี่จำกันได้
5,000 กว่าคนนะ
ครับ
ครับ
5,000 กว่าคนเลย
บาดเจ็บ 8,000 คนและสูญหายอีกจำนวนมากนี่ขณะนั้นทักษิณกำลังเดินทางปราศัยหาเสียงการเลือกตั้งที่เกิดขึ้นใน
ครับ
6 กุมภาพันธ์
ครับ
48 ที่จังหวัดขอนแก่น
ครับ
หยุดการปราศัยฮะ บินตรงสู่ภูเก็ต
นะเพราะมันเกิดใน 6 จังหวัดชายแดนไอชายทะเลอันดามัน
แล้ว action ต่อ
ครับ
ตั้ง war room ศูนย์ประสานงานช่วยเหลือ รัฐบาลใช้งบประมาณ 28,000 ล้านและตั้งงบกลางอีก 5,900 ล้านบาท
ครับ
พี่
ประกาศเร่งบูรณะ 6 จังหวัดฝั่งอันดามันให้เสร็จภายใน 2 เดือน
ลงพื้นที่ตลอด
เราได้รับคำชื่นชมจากโลกว่าปฏิบัติการเรื่องจิตสาธารณะในกรณีของสึนามิประเทศไทยทำได้ดีครับและอานิสงส์จากการใช้วิกฤตให้เป็นโอกาสของผู้นำนี่แหละครับ
ครับ
ทำให้ population ของคุณทักษิณดีดี
และจากที่ไม่เคยได้สสภาคใต้
ถึงตอน
ปักหมุดเลย
ที่พังงา
ได้
ที่พังงากริดสีฟ้า
คุณกฤษสีฟ้าขึ้นมาเป็นคนเดียว
และถึงตอนนี้ยังไม่ได้เลยฮะ
ไม่ได้
ขนาดแบบ popular นะเพื่อไทยยังไม่เคยได้เลยโอ้
ครับ
มันบอกเราได้เรื่องหนึ่ง
โห
ต้องเจอน้ำท่วมภาคใต้อีกทีหรือเปล่า
ไม่ควรครับไม่ควรครับ
พี่วีพี่ช้างมันบอกเราได้เรื่องในวิกฤตถ้าผู้นำสามารถแก้ไขปัญหานั้นได้ มันจะทำให้ความเชื่อมั่นและคะแนนนิยมของผู้นำโดดเด่นครับมาดูคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ
ครับ คุณอภิสิทธิ์
นะ
เจอวิกฤตเหมือนกันวิกฤตตอนนั้นคือการต่อต้านและแดงทั้งแผ่นดินของนปช.
ครับ
โอ้โหนะ
มุ่งเน้นทลายเครือข่าย อำมาตย์ธิปไตย
คือเสื้อแดงจะทำลายใช่ไหม
นะครับ แสดงทำลาย
ฮะ
ตอนนั้นมีปัญหากันอยู่เรียกร้องให้มีการยุบสภาคืนสภา
ยุบสภาคืนอำนาจ
เกิดสงครามกลางเมืองครับ
ครับ
โอ้
คุณอภิสิทธิ์แก้ปัญหานี้ไม่ได้ในการตัดสินใจในบางเรื่องบางราว
ซึ่งการแก้ไขปัญหาที่ไม่เรียบร้อยส่งผลให้อะไรรู้ป่ะการเลือกตั้งปี 2544 แพ้ขาดเลย
แพ้ขาดเลยเห็นไหมครับ
ใช่ไหม
ครับ
คุณดูดินี่คือการรับมือกับความขัดแย้งจากวิกฤตทางการเมืองในประเทศมาดูรัฐบาลปู
ครับ วิกฤตไง
ครับ
ยิ่งลักษณ์ชินวัตรพี่วี
ไอ้นี่ชัดมากนะกับภัยพิบัติน้ำท่วมนะ
ครับ
เข้ามาไม่ทันไรนายกปูใช้เวลากี่วันหาเสียงเข้า
47 48 วัน
ชนะการเลือกตั้งเข้ามาบริหารปุ๊บเจอวิกฤตอุทกภัยครั้งใหญ่ในประวัติศาสตร์ ช่วงเดือนตุลาคมใช่ไหม
ครับ นี่ 54
คุณปูนายกปูเนี่ยตั้งสปภ.ขึ้นมาศูนย์ปฏิบัติการป้องกันภัยเนี่ยขึ้นมา
ครับ
และยังมีการออกพรก.ด้วยนะพรก.คืออำนาจฝ่ายบริหารเสนอไปเลยนะครับเงินกู้
ครับ
3.5 แสนล้าน
ใช่
จำตรงการน้ำ
บริหารจัดการน้ำทั้งระบบเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำให้นิคมอุตสาหกรรมธุรกิจทำระบบป้องกันน้ำจะตั้งกองทุนประกันภัยพิบัติ
ครับ
ใช่
บริหารจัดการหนี้สาธารณะ 1.14 ล้านล้าน
ครับ
โอ้เอเปกโพตอนนั้น10โซนี่ประชาชนเผยยิ่งลักษณ์เนี่ยแก้ปัญหาน้ำท่วมได้ดี
ขึ้น ทั้งที่ว่าช่วงน้ำท่วมเนี่ยตกต่ำมากแต่พอแก้แนวทางแบบนี้
ครับ คือ
คะแนนนิยมขึ้น
พอเห็นภาพคนที่เป็นผู้นำรัฐบาลลงไปแก้ปัญหาน้ำท่วมเผชิญน้ำท่วมกับพี่น้องประชาชนเนี่ยความรู้สึกประชาชนโอเคไหม
มันได้ใจนะ
โอเคโอเค โอเคโอเค
มันได้ใจอยู่กับเขาในยามทุกข์ครับยามสุขไม่ต้องไปอยู่หรอกครับ มาดูลุงตู่ครับ
ลุงตู่เนี่ยต้องบอกว่าหลังจากยึดอำนาจไปเนี่ยคะแนนพุ่งๆจริงๆเนี่ยคือตอนโควิดนะ
ตอนโควิดต้องบอกว่าลุงตู่ตอนนั้นตอน
ใช่
ครับ
ยึดอำนาจยิ่งลักษณ์อ่ะคนก็แบบหลายคนก็บอกเป็นส่งเสริมไม่ใช่ส่งเสริมหรอกให้ดอกไม้ให้ดอกไม้
ดอกไม้ปฏิวัติดอกไม้ ครับ
แต่ก็ยังไม่พีคนะคะแนนนิยมมาพีคอย่างพี่ช้างว่าครับ
ไม่พีค ครับ
ช่วงเรื่องโควิด
เรื่องโควิด
โอ้โหจัด
ลุงตู่ยึดอำนาจอีกเรื่องหนึ่งด้วยการลิบอำนาจรัฐมนตรีมาอยู่ที่สบคครับ
ครับ เพราะ
ตอนนั้นจะไม่ร่วม
คุณจำได้ไหมเราพูดกันตอนนั้นว่าอำนาจต้องอยู่ที่นายกมันถึงจะจัดการเบ็ดเสร็จได้
ครับ แล้วก็ออกมาตรการเนี่ยนะครับ
โอ้โห
ยังไงก็ตามเนี่ยตอนนั้นมันมีโอ้ตั้งอันแรกเลยนะฮะเราไม่ทิ้งกันเรื่องของอะไรต่างๆ
ใช่
คือนอกจากเข้าตั้มศูนย์วอลลุ่มจัดการอย่างเด็ดขาดนะตอนนั้นเราสูญเสียต้องบอกสูญเสียถ้าเทียบกับหลายประเทศเราอย่างน้อยนะ นโยบายที่ต่อเนื่องไอ้นี่น่าสนใจถึงตอนนี้คนยังเรียกร้อง
ครับ
คนจำอะไรได้มากที่สุดรู้ไหมคนละครึ่ง
คนละครึ่งเราไม่ทิ้งกัน
เราไม่ทิ้งกันจำอาจจะไม่ได้
แต่ละชื่อเนี่ยเป็นนักเขียนทั้งนั้นเราไม่ทิ้งกัน
เราเที่ยวด้วยกัน
เราเที่ยวด้วยกัน
ชอบดีมีคืน
ชอบดีมีคืน
คนละครึ่ง
คนละครึ่ง
เราชนะ
เราชนะ
เรารักกัน
ม.33เรารักกัน
เราผูกพัน
และผูกพัน
นี่
แต่ละโครงการเนี่ยมันใกล้กับคนมากนะ ความใกล้อ่ะ
คะแนนนิยมลุงตู่จากภาวะวิกฤตโควิดที่พลากชีวิตผู้คนน่ะ ทำให้เกิดอะไรขึ้นมาครับคะแนนนิยมส่วนตัวของนายกรัฐมนตรีในการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าดีขึ้นมากเลย
พี่โอลองนึกพี่ช้างลองนึกนะหลังจากลุงตู่เนี่ย ลงจากตำแหน่งแล้วเนี่ย
ครับ
มีการ survey ของนิด้าหลังของพรรครวมไทยสร้างชาติอ่ะ
อ่า
ยังติดเรื่องว่าลุงตู่อยู่เลย
ใช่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 แม้ว่าจะไม่ได้เป็นนายก
พรรครวมไทยสร้างชาติขึ้นติดอันดับก็นึกว่าพรรคลุงตู่อยู่เลย
ใช่ เขาไม่ได้คิดว่าพีรพันธ์ใช่ไหม
เขาไม่ได้คิดก็นึกว่าลุงตู่อยู่เลย
ไม่คิดอ้าว นี่ลุงตู่ตอนนั้นจากนิด้าโพลนะเรื่องโควิดเนี่ยคะแนนนิยมทะลุ35
นะ
36
และมานายกรัฐมนตรีคนใหม่
ครับ
อุ๊งอิ๊ง
นายกอิงครับ
ฮะ
โอ้นี่
ตอนมาปั๊บเจอน้ำท่วมปุ๊บ
เจอวิกฤต ปึ้งเลยทันทีเจอน้ำท่วมนายกอุ๊งอิ๊งก็แก้ปัญหาจัดการเหมือนกันนะครับตอนนี้
ครับ ครับ
357นะจะเยียวยาดูแลพี่น้องประชาชน
เยียวยา 5,000 5,000 7,000 9,000
ใช้แนวคิดเดียวกับคุณยิ่งลักษณ์ตั้งศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือน้ำท่วมเรียกว่าสปช.
ตอนนี้
คือไอ้แค่เยียวยาจ่ายตังค์น้ำท่วมเนี่ยไม่เป็นผลแต่เขาเห็นว่าคุณอิงเนี่ยไปลุยน้ำลุยโคลน
ใช่
ไปแจกของไปสั่งบัญชาการ
พูดง่ายๆยามทุกข์ผู้นำลงไปร่วมทุกข์ร่วมสุขกับประชาชนครับ
ถูก และล่าสุดเนี่ยที่บอกนะครับเหตุเกิดเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา
ครับ
เรื่องรถบัสคุณอิงตัดสินใจที่เลิกไปดูเรื่องน้ำท่วม
โอ้นี่ ครับ
เรื่องบริหารจัดการน้ำมาเรื่องอุบัติภัยนี้ตายไป23ศพนะวันนั้น
และสั่งรัฐมนตรีว่าการคมนาคมรัฐมนตรีมหาดไทยดำเนินการ
ครับ ครับ
นี่
โอ้
นายกอย่าเพียงแค่สั่งครับหลังจากนี้สิ่งที่พึงทำอย่างยิ่งคือแก้ปัญหารถโดยสารสาธารณะ
แต่จริงที่คุณอิง
จัดการให้ถูกครับ
โพสต์แล้วได้ใจไม่ใช่โพสต์ในฐานะนายกรัฐมนตรีโพสต์ในฐานะแม่
แม่ จิตใจของผู้คนน่ะนายกรับไปแล้ว จัดการแก้ปัญหาในวิกฤตให้มันเป็นโอกาสครับตอนนี้นายกอุ๊งอิ๊ง
มาดูเรตติ้ง
ได้คะแนนนิยมจากโพลสำรวจออกมาเป็นครั้งแรกที่ชนะ
ครับ
ดูแบบนี้แล้วกันนะไตรมาสแรกอ่ะยัง 17% นะนายกเศรษฐา6 มารวมกันแล้วเนี่ยยัง20 23 อยู่เลย
ครับ 23 แพ้ตอนนั้นแพ้คุณพิธา
โอ้พิธาเนี่ย40 กว่า
ไตรมาส 2 ลดลง
ขึ้นยังลดลงนะไตรมาส 2ลดลงนะ
ก็แพ้คุณพิธา
คุณแล้วก็คุณเศรษฐาก็
แพ้อีก
แพ้อีก
ลดลงนะแพ้อีกนะ
นะ
เอามาดูไตร
ไตรมาส 3ไตรมาส2ยังไม่เป็นนายกพอไตรมาส3เป็นนายกและมีการปรับเปลี่ยนพรรคส้ม
ครับ
ครับ
พรรคส้มจากคุณพิธาถูกตัดสิทธิ์มาเป็นคุณเท้ง ณัฐพลณัฐวุฒิ
เทงทั่วไทยเทงทั่วไทยตอนนี้คะแนนนิยมหลังจากเกิดเหตุขึ้นมาคะแนนนายกอุ๊งอิ๊งทะลุไป35
เท้งทั่วไทย
36ครับ
คือคะแนนนิยมพรรคเพื่อไทยไม่ชนะประชาชนไม่ชนะส้มนะแต่คะแนนนิยมส่วนตัวคุณอิงอิงกลับชนะ
ครับครับ เนี่ยดูนะฮะ
เป็นครั้งแรกในรอบปีครึ่ง
ครับ
นะไตรมาสแรกเนี่ย42นะ
คุณดูนะ
แล้วก็คุณพิธาขึ้นไปสูงสุด
ครับ
45นะไตรมาส 2นะ
พอเปลี่ยนมาเป็นคุณเท้งณัฐวุฒิ
แล้วคุณเท้งอ่ะ
นะ เหลือแค่ 22.9
หายไปครึ่งหนึ่งเลยเห็นไหม
ครับ
เห็นไหม
หายไปครึ่งหนึ่งเลย
นั่นแสดงว่าความนิยมของประชาชนในตัวผู้นำในแต่ละส่วนมันขึ้นและผกผันตามสถานการณ์เช่นเดียวกัน
และก็ คนเนี่ยมานิยมเมื่อผู้นำ action ในภาวะที่เขากลัวเรื่องชีวิตเขาทำให้คะแนนนิยมมันขึ้นเรตติ้งมันขึ้น
ใช่
ครับ
นี่นายกอุ๊งอิ๊งนะ อย่าทำให้คะแนนนิยมที่ความคาดหวังของประชาชนมันเกิดขึ้นเพียงชั่วครู่แล้วมันก็หายไป
ครับ
ต้องรู้จักบริหารโฮปครับ
ทีนี้พรรคส้มจะทำยังไงพี่วี
โอ้นี่ต้องบอกว่าตอนนี้ก็บอกว่า เรื่องของอุบัติภัยเรื่องของสงครามเนี่ยมีส่วนสำคัญต่อคะแนนนิยมแต่ถ้าทำไม่เป็นจัดการไม่เป็นมันก็ติดลบหนักนะ
ถูกต้อง
พี่วีเนี่ย
เพราะฉะนั้นอยู่ที่ว่าจังหวะ
พี่วีผมถามนี่ตอนนี้เอานี่สงครามอยู่ที่อิสราเอลอิหร่านเลบานอน เราอะกำหนดท่าทีเราให้ถูก
ใช่ไหม
นี่ก็เป็นเรื่องศิลปะของผู้นำเช่นเดียวกัน
ครับ
เพราะมีโอกาสลุกลามเหมือนกันนะ
ใช่
ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ อย่าลืมกดติดตามฐานเศรษฐกิจในทุกแพลตฟอร์ม จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากพวกเรานะครับ